เอาละฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะพามาชมร้านอาหารนะครับที่ต้องบอกว่ามีบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับที่นี่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับชื่อร้านก็คือนี่แหละครับ JP Far าร์ l เมลอนนะครับ,รบเห็นรูปเมลอนไหมครับด้านขวามือ เมื่อมาถึงแล้วเราก็เข้าร้านกันไปเลยนะครับไปดูกันสิว่าบรรยากาศภายในร้านนั้นเป็นยังไงนะครับนี่ภายในร้านนะครับเราสามารถทานอาหารทั้งข้างในและก็ข้างนอกร้านได้นะครับบรรยากาศก,ก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนข้างหลังร้านนะครับจะมีบ่อน้ำแล้วก็มีโต๊ะตกเก้าอี้สำหรับไว้นั่งจิบ กาแฟชิวๆเพลินๆน,นะครับน,นี่เป็นเครื่องดื่มของทางร้านนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นเบอรสดๆจากทางร้านนะครับที่เขาเอามาให้เราลองชิมนะครับี่อันนี้จะเป็นเมนูของทางร้านนะครับมีทั้ง ของข้าวของหวานหรือว่าเครื่องดื่มนะครับใครชอบอะไรแบบไหนสั่งได้เลยนะครับส่วนที่เราสั่งมานะครับอันดับแรกเลยนี่นะครับอันนี้เป็นสปาเกตตี้นะครับเป็นอาหารอิตาเลียนที่ผสมความเป็นไทยได้อย่างลงตัวเลยนะครับน่าทานมากๆเลย ่วนจานนี้เป็นผัดไทยนั่นเองนะครับต้องบอกว่าให้เยอะมากๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นสลัดทูน่านะครับอาหารเพื่อสุขภาพครับใครสายสุขภาพต้องสั่งเลยนะครับส่วนเมนูนี้ต้องบอกว่าบึ้มๆจุกๆไปเลยนะครับข้าวผัดน้ำพริกเผานะครับดูเครื่องเคียงดีครับเยอะมากๆไขไม่อิ่มก็แปลกแล้วครับ อันนี้จะเป็นสเต็กนะครับสเต็กซีคโครงหมูนะครับต้องบอกว่าเนื้อหลุดจากกระดูกกันเลยทีเดียว อาหารกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศภายในสวนกันบ้างนะครับ ส่วนนี้ก็คือเพจของทางร้านนะครับ JP Farm Melon ญี่ปุ่นนครสวรรค์นะครับใครอยากติดต่อสอบถามอะไรติดต่อทางเพจนี้ได้เลยนะครับเอาละฮะสำหรับวันนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ